ราศี
เออเหรอ ราศี
ราศีเมถุนค่ะ
เมถุนป๊อป
ป๊อปพี่ป๊อปค่ะ
อ่าทำไมทำไมทำไม
พี่ป๊อปเนี่ยเหรอ
เขาล็อก
ทำไมต้องเสียงสูง
เขาขึ้นคอนเสิร์ตนะพี่ป๊อปนะสนุกจริงๆ
เขามีเสน่ห์แล้วลืมมาก
เขา
เพราะเพราะเมื่อก่อนเวลาไปทัวร์กันนะครับ เราจะรู้ว่าเขามีเสน่ห์มากนะครับ ทุกจังหวัดเนี่ยเขาสามารถที่จะ
อืม
อ่ะ
ครองใจสาวๆได้
คุมได้หมด
คนทั้งหมดเนี่ยมาคุยกับป๊อปแล้วไปกับแหนมเสมอ นะครับอันนี้ผมไม่อยากคุยนะครับผมไม่อยากพูดเยอะไปนะครับเดี๋ยวเรื่องมันจะถูกเปิดเผย
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
ไม่จริงนะครับ
หัวกระไดไม่เคยว่างเลยครับพี่ป๊อปเนี่ยครับ
ครับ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 พี่ป๊อปนะครับ
เออพี่เอ็มโอ้พี่เอ็มก็มีคนตอบอยู่นะ
ครับ
ครับผม
อ่ะพี่เอ็มตอบเองว่าราศี ราศีสิงห์
สิงห์นะครับ
เป็นไอซ์นะคะ
พี่ไอซ์นะครับ
ใช่ครับ
ทำไมทำไม
ก็
ออร่ามัน
เขาดู ดูดีขึ้นครับอ่าดูหล่อขึ้นแล้วก็ออกอัลบั้มแล้วก็มีผลงานเยอะครับคิดว่าน่าจะเป็นเขานี่แหละครับที่
อืม เนื้อหอม
เนื้อหอมครับเพราะว่าเขามีเพลงหอมด้วย
แล้วเอ็มมาเอ็มไม่หอมเหรอเนี่ยสาวๆมีถามจริง
เออ
ครับ
พอเราไปแข่งลงแข่งรถเนี่ยสาวๆมารุมไหม
เออเยอะไหมเยอะไหม
เออเป็นส่วนมากเป็นแฟนเพลงแฟนคลับครับ
เหรอ
อ๋
ครับผม
พิตตี้ได้ไหมพิตตี้พิตตี้ที่มากับ
อ
พิตตี้ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งครับสมภารไม่กินไก่วัดครับผม
รถ ไม่ยุ่งนะครับ อ๋อ
มีคนมีคนมองเป็นพี่ป๊อปอยู่ด้วยพี่ป๊อปล่ะคะตอบว่าราศี
ราศี
ราศีเมษค่ะ
พี่แหนมนะ
แหนมค่ะ
อันนี้คุณรู้กันหรือเปล่า
คือถ้าเป็นหวยผมก็ต้องตามเลขนี้แหละครับ
อ่
ครับผม
ผมว่าผมผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเพื่อนผมเนี่ยสุดยอดแห่งเสน่ห์
า เนื้อหอมใช่ไหม
เออ
จริงหรือไม่
ที่มาหาป๊อป
ที่มาหาป๊อปแล้ว
และไป ไปกับแหนม
แหนมเอาไปกินจริงหรือไม่ครับคุณป๊อป
เอ่อไม่จริงครับ
ไม่จริงนะครับ
เพราะว่าจริงๆไม่ใช่แค่มาหาป๊อปมาหาทุกคนเนี่ยแหนมมาไปกินหมดครับ
เอ้าครบแล้วอาจารย์ลิงฝันทิ้ง
ฟันทิ้ง ราศีที่ในช่วงนี้เนื้อหอมสุดๆคือราศี ราศี มีถูกนะครับ ราศี ราศีกรกฎครับ
ราศีที่เนื้อหอมเนี่ยนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับ ดาวร้ายไปอยู่ในมุมอับ ดาวดีไปอยู่ในมุมที่เกื้อกูลแม้ไม่โดนเจ๋งเป้งแต่ว่ามีโอกาสใช่ดาวพฤหัสบดีไปเป็นลาภะร่วมสุขก็แปลว่าคุณที่เกิดในราศีกรกฎมีโอกาส ในโอกาสมากมายเหลือเกินมีโอกาสในการงานมีโอกาสในการเงินมีโอกาสในความรักมีโอกาสที่เรียกว่าคุณสามารถที่จะบริหารทุกข์หรือสุขได้ด้วยตัวคุณเองหมายว่า คุณที่เกิดในราศีกรกฎในขณะนี้มีโอกาสที่จะบริหารเงินตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วจัดการได้ลงล็อกลงตัวมีเสน่ห์ต่อคนที่อยู่รอบตัวทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้น้อย เป็นเรื่องที่ดีต่อคุณที่เกิดในราศีกรกฎโดยตรงคุณที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยตำแหน่งของดาวประจำตัวคือพระจันทร์และปีนี้เกิดจันทร์ซ้อนจันทร์เป็นมหัศจรรย์ที่จะกำหนดความเป็นไปแปลว่าคุณจะมีเมตตามหานิยมเสน่ห์อำนาจบารมีเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี จากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของคุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักที่คุณจะมีฐานะเป็นผู้จัดการอย่าลืมนะครับคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ยแปลว่าคนนั้นมีอำนาจบารมีแล้วคุณก็จะมี ทุกข์มีสุขที่บริหารได้ลงตัวโดยไม่ใช่อารมณ์เมื่อไม่ใช่อารมณ์ก็เกิดความร่มเย็นเป็นสุขที่เกิดเสน่ห์เสน่ห์ต่อเพื่อนต่อคนที่ต่ำกว่าต่อคนในระดับเดียวกันต่อคนที่สูงกว่าเสน่ห์ที่ทำให้เทพยดายังหลงเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณจึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ดวงชะตาเนื้อหอมสุดๆฟันธงครับ
เชิญค่ะ
เออ เออ
มาค่ะ
ถูกหมดเลยอ่ะเพีย
จริงหรือเปล่า
ใช่หมอรักพูดเมื่อสักครู่นี่ถูก
ใช่เลยเหรอ
เหรอ
ใช่เลยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย
เออ
ไม่เคยรู้เลยว่าคุณมีคนมาชอบคุณเป็น
มีมี
มีมาชอบแต่ว่าคุณไม่เลือกใครเลยเพราะอะไร
มันมีความรู้สึกว่า เวลาเราทำงานแล้วอยู่กับคนเยอะๆเนี่ยเรากลัวจะไม่ถูกใจเขาพอไม่ถูกใจเขาเรากลัวตัวเราเอง
อืม
ไอ้เนี่ยเป็นคนที่รักใครแล้วมันทุ่มอ่ะเรากลัวว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเรารักเขาแล้วบังเอิญเราไปเจอเราโชคร้ายไปเจอคนที่ค่อนข้างจะไม่ได้รักเราเต็มร้อยอะไรอย่าง
กลัวถูกเอาเปรียบเหรอ
กลัวถูกเอาเปรียบ
อ๋
เพราะว่าเรา
เคยผิดหวังเห
อ
ไม่รู้
รอพี่
เออชัดเจน
เคยนะเคยเคย
หมายถึงว่าคบกันนานอยู่แล้วก็ผิดหวังไปเนี่ย
เอ่อตอนนั้นเป็นเด็กอะค่ะตอนประมาณสักอายุสิบสิบห้าสิบหก
เคยเป็นเด็กด้วยเหรอ
เฮ้ยชีวิตทุกคนก็เคยหมดแหละคุณแม่
แล้วยังไง
เคยแบบว่าอกหักอกหัก
กลัวรักเขาแล้วเขาไม่รักเท่าเรารักเขาอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้แล้วก็เราคน
แล้วคนล่าสุดอายุเท่าไหร่ที่แบบว่าอายุมากสุด
เฮ้ยไล่เลี่ยกันไล่เลี่ยกันแล้วก็รุ่นรุ่นรุ่นห้าสิบ
ได้เรียกเหรอ
แต่ถ้าแต่ถ้าชอบเนี่ยจะชอบอายุเยอะกว่าเราถูกไหมถ้าเป็นแนวเรา
กว่าก็มี ก็อาจจะจะรุ่นเดียวกันหรือเป็นพี่เราสักห้าปี
หรือมาก
แล้วเป็นคนสเปคเป็นคนยังไงครับผิวขาวไหม
เจ็ดปี เมื่อก่อนนี้สเปคเยอะผิวขาวต้องตีต้องดูสะอาดเดี๋ยวนี้สเปคตัดออกหมดละ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยเหลือละ
ไม่ความจริงคุณไม่เลือกเขาเอง
เออ
ไอ้ที่มาเนี่ยมาเยอะตัวเองยังบอกเลยมาทีตั้งหลายคนไอ้หลาย
เออ
มา
คนมันต้องมีเป๊กมั่งแหละ
ไม่ละแปลกแล้วมาทิ้งมาสองมาสามไอเราก็มองเฮ้ยเราสวยตรงไหนวะ
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออจำจำหน้าดิ
เออแบบว่า
ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะพี่ถ้าไม่ได้แบบพูดกันเล่นๆนะก็คือว่าพี่ก็มีเสน่ห์ในความเป็น
เพราะอะไร เออ
ใช
พี่ฮาย
เหรอ
่
คนที่เข้ามาเขาก็ชอบแบบพี่ฮาย
ชอบแบบที่พี่เป็น
น่าน่าน่าจะโดนเส้นน่ะนะ
เออ
เออ
จะโสดอีกนานไหม
เออคิดว่าไม่น่าจะเกินสองสามปีเนี้ยค่ะ
หรือจะกลัวอีกนานไหม จะเลิกกลัวใช่ไหม
จะเลิกกลัว
งานแล้วงานละครก็เยอะก็แยะมีเรื่องอะไรมั่งเนี่ย
เออ ค่ะ อ่าปัญญาชนก้นครัวเล่นกับไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
อ่า อ่าเล่นเป็นผัวเมีย
เป็นผัวเมียกันแล้วบอกให้เราหึงผัวมากๆแล้วดูหน้ามันสิหน้าหึงตรงไหนอะน่ะ
เออ เออ
น่ารักมากเลย
อ่ะงานก็ดี
แล้ว ค่ะ
หนุ่มๆก็มาเนื้อหอมเอางี้เราก็โกยเอาในเรื่องงานกันละกันถ้าจะเนื้อหอมจริงๆก็โกยเนาะ
ใช่ใช่ เป็นคนที่จัดสรรปันส่วนปีนี้ลงตัวที่สุด
ไอ้เรื่องไม่สบงไม่สบายแข็งแรงขึ้นแล้วเนาะ
แข็งแรงหลังจากเจียนไอ้ไอ้ไอ้ของเราเยอะไง
เออ อืม
ก็เลยต้องไปเอาของออกบ้าง
กว่าเก็บเงินโกยเออ
ขอให้สำเร็จหมดทุกอย่างกันแล้วกันนะ
ขอบคุณ
โชค
ครับผม
ค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณพี่ไฮ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สาวเนื้อหอมสาวเนื้อหอมของเราก็คือพี่ฮายนี่เองนะคะตอบถูกไปสองคนค่ะก็คือเจ้าตัวเขาเอง
หอมสุดๆช่วงนี้ และผัวของเขา
แล้วก็พี่โอ๊ยตายแล้วพี่ยิ่งยง
ว่าเละ
เพื่อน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 
เป็นพี่ชายที่น่ารัก
ในละครในละครเป็นผัวเมีย
โอ
เอ้ อ
ไม่มีอะไรนะครับภาพทั้งหมดก็คือเรื่องจริงเอามาพูดเรื่องจริงนะ
การแสดงค่ะเป็นการแสดงอันนั้นก็คือเรื่องของเนื้อหอมค่ะ
อ่า
แต่ข้อต่อไปสิคะ
เป็นเรื่องของความรักนี่
รักหวานหรือรักขมสักครู่
ครับ